สวัสดีครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ เห็นทำมืออย่างนี้แน่นอนว่าเล่น
เฮ้ย
deck จอมยุทธแน่นอนทุยไม่มี
สามก๊ก
วันนี้นี่ deck ที่เราจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะก็คือ deck ผมจะเล่นเปรตนะครับ ส่วนรันจะเล่นเทพ ชื่อ deck ของเขาคือเทพเมียพระอิศวรซึ่งจุดเด่นของ deck เปรตเนี่ยก็คือจะเล่นจาก life card นะครับหงาย life card แล้วเก่งขึ้นพลังโจมตีเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด combo กับการ์ด land อย่างหมู่บ้านเห็ดเนี่ยเปรตจะเป็นอะไรที่ OP สุดๆนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโดนหักลบพลัง แต่ว่าเปรตเนี่ย
อืม
แทบไม่โดนอะไรเลย เพราะว่าเปรตเนี่ยพลังตั้งต้นเขาน้อยนะครับผม ส่วนเทพนะครับ ทีเด็ดของเทพก็คือจะใช้เมียพระอิศวร
ในการ จั่ว
ใช่
คือไพ่ไม่ค่อยขาดแต่ข้อเสียก็หมดไว
จะเน้น ทรัพยากร ก็คือเขาก็จะมีการ์ดเอาไว้เคาน์เตอร์เยอะจำพวก React อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของ deck เทพ ก็ถือว่าเป็น deck ที่เก่งเป็น tier ต้นๆเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าไม่ได้เชิงขนาดนั้นผมมองว่ามันยังมีสิ่งที่แย่ของมันอยู่เพราะเทพตัวมันใหญ่
ใช่
ถ้าจั่วแล้วเจมไม่ขึ้นเลย
มือก็จะบิก
มันก็ เยอะเลยมันบิกหนักเลย
ก็ธรรมดา เพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันก็คือเมียพระอิศวรซึ่งเป็น only one ไง
อ่า
ส่วนเปรตนี่ก็จะเน้นแบบตัวใหญ่ๆ จะเป็น deck
อืม
ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าถามว่าให้วิเคราะห์เกมตอนนี้เลยฝั่งผมที่เล่นเปรตเนี่ยจะเสี่ยงกว่า เพราะว่าเทพเนี่ยมันจะมีตัวเด็ดเป็นนารายณ์เทพผู้พิทักษ์นะครับที่มี skill ในการเตะไข่ สมมุติว่าเปรตเนี่ยหงาย
อืม
life card 5ใบปุ๊บ มันจะอยู่ในสถานะสาหัสทันที ถ้าไม่มีโล่มนุษย์มากันแล้วโดนนารายณ์เตะไข่ก็อาจจะเกมได้แบบงงๆงั่งๆเลยทีเดียว
อาจจะจบไว
ใช่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า deck เทพปะทะเปรต มหาศึกเปรตชนเทพ
อืม
ของเราเนี่ยวันนี้ผลจะเป็นยังไง
ระหว่างคนดีกับคนเลว
เฮ้ย เปรตว่าเป็นคนดี
ตีพ่อตีแม่เลยเป็นเป็ด
ช่วยโลกใบนี้ไว้
โอเค
เอาละครับก่อนที่แมตช์นี้จะเริ่มขึ้นนี่ก็แน่นอนครับ ขอฝาก Advice เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะ จะซื้อมือถือซื้อโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ IT หรือว่า gadget ต่างๆนะครับ ให้เข้าไปดูที่ advice.co.th นะครับ เพราะว่าเขามีสินค้า IT ให้เลือกมากมายเลยทีเดียวที่สำคัญนะครับโค้ด Necross ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ ก็คือโค้ดส่วนลดที่ทำให้คุณประหยัดเงินได้อีกด้วย จะซื้ออะไรก็ตามอย่าลืมกรอกโค้ด Necross ทุกครั้งก่อนกดชำระเงินนะครับยังไงก็ขอฝาก Advice เอาไว้ในอ้อมใจด้วยเพราะที่นี่คือศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว อ่ะ คุณเริ่มก่อนครับ จั่วไปเลย5ใบ10ใบก็จั่วไป ไม่ได้นะ แค่2ใบ แสดงว่าของดี
เหมือนได้ใบเดิมที่เปลี่ยนไปเลย
<laughs>
เอาไงดีวะทำอะไรไม่ได้เลยว่ะนอกจากแค่เนี้ยอะ แต่ลงมา
อุ้ยลงโรงพยาบาลเลยเหรอ
แล้วก็จบเทิร์น
โอเค ของผมเข้า turn จั่วหนึ่งครับ อันนี้ turn 2นะทุกคน อย่าเข้าใจว่าเป็น turn 1ผมขอขายน้องส้มชูวันชัยฮะ ความสามารถส้มชูวันชัยคือ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นค่า cost ในการอัญเชิญเปรตนะครับ อวตารเปรตเนี่ย จะไม่ถูกนำออกจากสนามด้วยความสามารถของ magic card จนจบ turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้าม ก็คือลงไปโดนอุบัติเหตุไม่ได้ อะไรไม่ได้ลงแบบสะดวกโยธินแล้วผมต้องขายเพิ่มอีกใบหนึ่งขอขายเป็น ผู้เจริญนายนะครับ เป็น 8 gem
เฮ้ย
ลงตัวนี้ปื๊ดเป็ดกังฟูนะครับ power ของการ์ดใบนี้จะเพิ่มเท่ากับจำนวน life card ฝ่ายเราที่คว่ำอยู่ใบละ 1 ก็คือผมคว่ำอยู่ 5 ใบเลย เนียนๆเลย ตอนนี้ปื๊ดเนี่ย power 8 นะครับ และความสามารถอีกอย่างหนึ่งของปื๊ดก็คือ ถ้าปื๊ดถูกนำออกจากสนามหงาย life card ใบบนสุดของฝ่ายเรา 1 ใบตัวนี้คือเป็นตัวยันต้นเกมของเปรตแล้วก็ไม่ควรใส่เยอะ
เหม่ออะตอนนี้คือผมเหม่อเลยอะ
ไม่ควรใส่เยอะเดี๋ยวช่วยให้ทำอะไรได้ง่ายขึ้น โอเคครับปื๊ดเป็ดกังฟูประกาศโจมตีครับ
เอาเลยครับอยากทำอะไรทำได้เลยครับ
ตี1 life ครับ แล้วจบ turn
โอ้โหเหม่อหนักกว่าเดิม
อะไรอ่ะ
ไม่นะโด
ไม่นะโดมโอ้เรียบร้อย
เฮ้ยจั่วหนึ่งใบครับ
คือโดมสำหรับ deck เทพเนี่ยดีมากนะ เพราะว่ามันเอาไว้วนเมียพระอิศวรได้
ใช่แต่มันไม่ควรมาตอนแรก
แต่ว่าโดนเปิดใบแรกเนี่ยใช่ถือว่าเสียหายนะครับ แล้วเขาไม่ได้จั่วอะไรเพิ่มด้วย
อ่ะงั้นผมใช้อนิเมติกแล้วกัน
คว่ำเหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับ คว่ำเลยฮะ เดี๋ยวตีใหม่
ผมใช้ไปแล้วเสร็จปุ๊บ ผ่านครับ
โอเค
มือหกครับ
มือเยอะมาก เข้า turn จั่วหนึ่งใบ
ใช่เยอะมากเลยครับ
ประกาศโจมตีครับ
ทำเลยครับ
ตี1 life ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่คว่ำไป จบ turn ครับ
โอเคครับจั่วหนึ่งใบ
มือคุณ7แล้วนะ
ขายสี่ gem ครับ
ครับผม แสดงว่าของเขามา
ลงเป็นพันนารายณ์ครับ ทำอะไรไหมครับ
แย่แล้วว่ะ ไม่ทำครับ
ทำอะไรไหมโอเค
ความสามารถของลักษมี
ก็คือการเป็นนี้ครับถ้าขายเป็นคอร์สครับการอัญเชิญอวตารที่เป็นเทพลงมาเนี่ยเฉพาะพันนารายณ์เท่านั้นนะครับจะเพิ่ม power อีก3อ่ะแล้วตอนนี้ตัวมันเองคือ4บวก 3 7พอ7ปุ๊บถ้านารายณ์อ่ะมันสั่งตีเนี่ย
เป็น7
มันจะเพิ่มอีก2
เป็น9
ซึ่ง
ซึ่งเยอะกว่าปื๊ดผม
ผมก็เลยจะตีครับ
โอเคครับ ปื๊ดตายฮะ แล้วก็ความสามารถของปื๊ด ความสามารถของปื๊ดถ้าเกิดถูกนำออกจากสนามหงาย life card 1ใบครับ มีมิจังครับ
โอ้
หงายแบบไม่ได้ใช้ด้วยนะ หงายแบบเมอเมอ
ใช่ครับ ก็มันเป็นของต้นเกม deck พี่มันเป็น deck เล่นกับ life card
จบ turn แล้วใช่ไหม
จบ turn ครับ
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ จบ turn ครับผม
ถึงเวลาเหม่อ
ผัดกันมือ
เจอหนึ่งครับ
ผัดกันมือ
อืม
โอ้โหแม่ง
อ่ะ ใช้ความสามารถโรงพยาบาลครับ
ครับผม
ทิ้งโรงพยาบาลครับ
ครับผม
เอาเป็นรัศมีขึ้นมือครับ
ครับ อย่าบอกนะว่า
แล้วก็ ลงเทวดาตัวเปิดครับ
เชิญครับ
เอาเทวดาตัวเปิดตี1 life ครับ
ตีหนึ่ง life เปิดมาเป็น ไม่นะอูด normal magic 1ใบจากนรกขึ้นมือครับ
โอเคงั้นคุณอูดไปละผมตีต่อเลย
โอเคเปิดมาเป็นไม่นะครูจั่วการ์ดครับ
ครับผม แล้วก็จบ turn ครับ
โอเคเข้า turn จั่วหนึ่งครับ เอฟเฟกต์อูดครับ normal magic ไม่มีครับวืด
อย่าบอกนะครับว่าโดนไข่เกี้ยง
แล้วก็ไม่นะครูอีกใบหนึ่ง
เริ่มเหม่อครับตอนนี้
เหม่อสุดๆ
อย่าบอกนะ ว่าผ่าน
มันผ่านไม่ได้ดิ อ่ะผมขอใช้พรของอีสวน
อ่ะผมขอใช้ชายตูด
ผมขอใช้ชายตูดด้วย ยกเลิก การทำงานของ magic คุณอ่ะผมเคาน์เตอร์
โอเค ได้ครับ
ผมใช้พรของอีสวนในการทำลายอวตารคุณทั้งสองใบครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำได้ไม่งั้นผมตายหาแน่
โอ้โหแล้วพรขึ้นมือตอนตั้งแต่ต้นอะ
ครบ
กะเลี้ยงพรอิ่มๆเลย
มันไม่ได้เดเพราะอู๊ดโดนหงายไปแล้วไง
ได้เลยผมชิวๆครับ
โอเคครับผมจบ turn ก็ได้
โอเคจวนหนึ่งใบครับ ตาตึงใจเลยทีเดียว
<laughs>
ตาตึงใจเลยทีเดียว จะเอายังไงดีมา โอเค พอเป็นไปได้อยู่
ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากกัน
ใช้โรงพยาบาลครับ
ครับผมยังจะเอาอีกเหรอฮะ
เอาเป็น
เอาเทวดาตัวเปิดด้วยเหรอครับครับผมยังจะเอาอีกเหรอฮะ
ตัวเปิดขึ้นมือ แล้วก็
เฮ้ยลงไม่ได้
ใช่ใช่ครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะจบคุณในเป้งเดียวยังไงดี
อย่าเลยค่อยๆเล่นกันให้คนดูเขาได้ลุ้นมั่ง
โอเคงั้นผมผ่านดีกว่าครับถ้าให้คนดูได้ลุ้น
เฮ้ยอย่างนั้นเอามาเลย
ผมผ่านดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาเอาลงมาเลย
ผมผ่านเลยถือว่าผมให้เกียรติ
<laughs> ตัวหนึ่งใบครับมา ผมจะวัดกับคุณ
ได้เลย
ขายน้องส้มชูวันชัยครับ
ครับผม
ลงปื้ดเด็กเปรตครับทำอะไรไหมครับทำอะไรไม่ได้ครับเพราะกันเวทครับผมโอเค
โอเคครับไม่ ทำครับ
แล้วก็พอมีเปรตในสนามครับน้องนาวชูวันชัยสามารถลงได้ฟรีครับ
โอเคครับ
ความสามารถของน้องนาวก็คือสามารถหงาย life card ได้สูงสุด2ใบนะครับ
อ่ะโอเคงั้นผม อุบัติเหตุน้องนาวครับ
เฮ้ยอะไร
กลับขึ้นไปครับ
น้องนาวตายเลย โอเค ใช้ความสามารถโรงพยาบาลครับ ทิ้ง1ใบ เอาน้องนาวขึ้นมือ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้น้องนาวยังไม่สามารถทำอะไรได้
ยังใช้ไม่ได้ครับผม
ยังมายืนบ้องแบ้วอยู่บนมือเฉยๆนะฮะ
ตอนนี้ เป็น6
เป็น6เพราะว่าปื๊ดเด็กเปรตเนี่ย บวก power ตามจำนวนการ์ดฝั่งเราที่หงายอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมหงายอยู่3ใบนะบวกใบละ2เป็น6 ประกาศตีครับ
ครับผม
ตี1 life ครับ
ขอให้เป็นอูด แม่มิมี่แต่ก็ดีใจ
โอเค โอเคอย่าให้ได้เทพก็พอเฮ้ยจั่วก่อนโอเค
จั่ว1ใบนะครับ
ครับผมมิมิจังครับ
แล้วก็หงายครับ1 2เมีย3 เมีย4
เวท เวท
เมีย
เฮ้ยไม่โดน
โอเคครับผมเอา เป็นเทวดา
ครับ
มักน้อยด้วย
แล้วก็ที่เหลือเรียงกลับไปไว้ใต้เด็ก
ไอตอนเรียงเนี่ย มันสามารถจัดได้นะครับอันนี้เป็น
ใช่ใช่
ทริคนิดนึงบางคนไม่รู้
ต้องเรียงเพราะว่ามันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่ชื่อว่ากดร้านซึ่งอันตรายโคตรๆครับผม
ใช่ใช่ ช่วงหลังๆก็เริ่มใส่กันเยอะละ เริ่มการไล่ลำครั้งนี้เลยแล้วกัน
เชิญครับ
อ่ะขาย8 gem ครับ
โอเคครับ
ลงเป็น นารายณ์ครับ
สวดมนต์เลย
เสร็จปุ๊บ
6เจอ8
ใช้โรงพยาบาลครับ
ครับ
เอารัศมีขึ้นมือครับ
ครับผม
แล้วก็นารายณ์ตี1
ประกาศโจมตีผมใช้มอนตี้ครับมอนตี้จะลด ค่าพลังของอัลต้าฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีครับลดลง ใบละ2ตามจำนวนการ์ดบนสนามและบนมือฝ่ายเรานะครับผมมี1 2 3 4เท่ากับลบ8ครับ เหลือ 0
ก็ เหลือทีหนึ่ง
ใช่ก็สามารถกันตายได้ทีหนึ่งเป็นความสามารถของนารายณ์นะครับ
ใช่ แล้วก็จบ turn ครับ
โอเคตอนนี้นารายณ์เขาเหลือ power 0นะครับ โอเค ปื๊ดอยู่นี่ power 6
ครับผม
เข้า turn จั่ว1ครับ ขอลงน้องนาวชูวันชัยครับ ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
มือมีกี่ใบครับ
มือมี3ครับ
โอเค ผมขอเล่นท่าเสี่ยงหน่อยละกันใช้ความสามารถของน้องนาวชูวันชัยนะฮะสามารถหงาย life card ของเราได้สูงสุด2ใบนะครับเมื่อจบ turn คว่ำ life card ที่หงายด้วยความสามารถนี้นะครับขอหงาย2ใบครับ1 2ครับเป็นพี่หน่วงกับมาวินตอนนี้ผม5แล้ว
ครับ
พอ5ปุ๊บมันจะเข้าเงื่อนไขในการใช้เวทเฮือกสุดท้ายครับ
ใช้ได้เลยครับ
เฮือกสุดท้ายเนี่ยสามารถใช้ได้เมื่ออยู่ในสถานะสาหัสเท่านั้นถ้าใช้สำเร็จจั่วการ์ด4ใบจาก deck ของเราและใน turn นี้สามารถใช้ normal magic ที่ไม่ใช่เฮือกสุดท้ายได้อีก1ใบก็คือเหมือนไอเนี่ยใช้ฟรี
ใช่ก็คือใบฟรี
โอเค ถูกต้อง
ไว้เติมเด็ก
ผมขอจั่ว4ครับ1 2 3 4ครับ
ผมแบบเม่อๆอย่างนี้เลย
เมื่ออะไร
เม่อๆเลย
คุณมันอันตรายผมขอรำมั่งก็แล้วกันนะครับผมขอขายปลอกคอครับ4 gem
ครับผม
ลงพี่หน่วงครับพี่หน่วงนะฮะสามารถ search ยานเฉียงทันหน่วงจาก deck หรือในนรกขึ้นมือได้นะครับ นี่ผม search ยานปุ๊บ ยานขึ้นมือปุ๊บนะฮะยานก็บอกว่าถ้าเกิดในสนามมีพี่หน่วงอยู่ในสนามเนี่ย cost จะเท่ากับ0ก็หมายความว่าผมลง construction อันนี้ได้เลยนะครับโบ๊ะ นะฮะแล้วก็อันนี้สับ deck ตัดครับ เรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ว่าอย่างเดิมนะครับก็คือตอนนี้ผมสาหัสแล้วก็พอใช้เฮือกสุดท้ายไปเนี่ยก็จะไม่สามารถคว่ำจากเอฟเฟกต์น้องนาวชูวันชัยได้แล้วนะครับก็คือต้องหงายไว้อย่างนี้ความอันตรายก็คือถ้าเกิดเขามีนารายอีกใบหนึ่งแล้วสามารถเตะไข่ผมได้เนี่ยก็จะเค้งไปเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่ผมสามารถใช้ normal magic ได้นอกจากเฮือกสุดท้ายผมขอใช้ พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ครับ
ได้ครับ
เอฟเฟกต์ของพลังตีพ่อตีแม่ที่ผมจะใช้ก็คือนำอวตารเปรตหนึ่งใบจาก deck เราขึ้นมือนะครับจากนั้นสับ deck นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมใส่พี่หน่วงไว้ทำไมนะครับเนื่องจากเปรตเนี่ยแพ้เตะไข่มากๆแต่ว่ายานพี่หน่วงสามารถแจกโล่มนุษย์ได้นะครับอันนี้ผมจะ ขอขายน้องส้มชูวันชัย4 gem ครับลงปื๊ดเด็กเปรตอีกตัวหนึ่งครับ ขอแจกโล่มนุษย์ให้ปื๊ดเด็กเปรตตัวนี้ครับ
ครับผม
โอเคแล้วก็ใช้น้องนาวชูวันชัย โจมตีนารายที่เหลือ0ครับ
ตายครับ
แล้วก็ประกาศโจมตีครับ
ได้เลยครับ
ขอตี1 life ครับ
พี่หน่วงครับ
โอเคครับจบ turn ครับ
โอเคผมจั่วครับ
Revenge of เปรตว่ะ
หนึ่งแล้วก็จั่วพี่หน่วงครับ สอง ขาย8 gem ครับ
ครับ
ลงเป็นพระพรหมครับ
ครับ
พระพรหมแซกตัวเองครับ
ครับ
เอานารายณ์ออกมา โอเคตอนนี้คุณมีเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ผมมีโล่มนุษย์อยู่ครับผมสามารถกันเตะไข่ได้1ที
เอ่อ
แล้วผม attack เยอะกว่าคุณด้วยครับ อ่ะคุณลงนารายณ์แล้วคุณจะทำอะไรต่อฮะผมมือมีใบเดียว หน้าตาคุณดูหมองคล้ำนะผมบอกเลยตาเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้ครับ จบเธอ
โอเคเข้า turn จั่ว2ใบเพราะมือมี1 1 2โอเค ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เนื่องจาก ฝั่งนู้นมีความสามารถเตะไข่ครับผมสามารถทิ้งการ์ด1ใบ นะฮะเพื่อให้พี่หน่วงขโมยได้ ทำอะไรไหมครับทำอะไรไม่ได้ครับ
นี่นะครับ
โอเคตอนนี้ life คุณเหลือ2 3ด้วยแต่ผมมี4ขอใช้ยานครับแจกโล่มนุษย์ให้ปื๊ดเด็กเปรตครับ
ครับผม
แล้วก็ น้องนาวประกาศโจมตีครับ
ครับตีเลยครับ
ตี1 life ครับ แล้วก็ ปื๊ดเด็กเปรตประกาศโจมตีครับ ตี1 life ครับ แต่ผมจะไม่ขอปิดชีวิตคุณตอนนี้ ผมจะขอจบ turn ครับเพื่อให้คุณได้มีโอกาสแก้ตัว
โอเค
อ่ะ ตัวนี้คือมีโล่มนุษย์ จะได้เข้าใจง่าย
จวนหนึ่งก่อนครับ
ครับผม แล้วก็ไม่นะอูด
เอา magic ขึ้นมา
magic 1ใบ
ใบเดียว
ครับแต่ว่าคุณสาหัสแล้วนะคุณไม่สามารถใช้ magic ได้เอามาขายได้อย่างเดียว
ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็จั่วอีกหนึ่งใบครับ
ครับผม
มา ความเจริญครับ
เชิญครับ
อันนี้คือผมเล่นแบบสปิริตสุดๆเลย
สปิริตสุดๆมันควรจะเป็นสปิริตนะผมคุณได้ 6-7 ใบมาสู้อ่ะ
อ่ะ แล้วก็ผมกดยอมแพ้เลย
ทำไมอ่ะเชื่อเวทล้วนเลยเหรอ โอเค
เออผมกดยอมแพ้เลยเพราะว่า
ทำอะไรไม่ได้
โดนอยู่ดี
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โหนี่ขนาดตีไลท์ให้มัน
มันก็อยู่ที่กองจั่วครับถือว่าก็
โอเค
ได้สนุกอยู่
ครับชัยชนะเป็นของเปรตไปนะฮะเกือบมันเอาจริงนะจะบอกว่าตานี้พี่ก็เหม่อนะเพราะว่าตอนแรกเกือบยอมแพ้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่เล่นลูกอันเนี้ยกับลูกฮึดอ่ะ ถ้าแม่งไม่ได้ของขึ้นมาเล่นอ่ะน่าเสียเหมือนกัน
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้ครับคือเปรตมันก็จะเสี่ยงแต่ว่าเราก็จะมีหลายท่าไว้ป้องกันตัวเพราะว่าผมใส่ ยานหน่วงมานะครับเอาไว้แจกโล่มนุษย์ให้พวกตัวเองนะครับแล้วก็เอาหน่วงเนี่ยเอาคอยมาขโมยฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งที่ผมเอามาการเตะไข่ก็คือจ่ามะนาวแขนเหล็ก
แต่ต้องบอกว่าพอหน่วงขโมยแล้วอะ <coughs> มันไม่สามารถแจกโล่เธอนั้นได้แล้ว
แต่ว่าตัวนี้มันมีความสามารถเตะไข่ไงและโล่มนุษย์ไงคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ยานแจกโล่มนุษย์มันจะถูกขโมยได้เลยใช่
ใช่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  ใช่ใช่ดึงมาได้เลย ใช่
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ใครขึ้นมือคนนั้นก็ชนะอ่ะเพราะว่ามันมีความ คาบเกี่ยวอะไรบางอย่างกันอยู่แต่อย่างที่บอกว่าเปรต late game เนี่ยเอาจริงมันโหดจริงๆนะครับโหดมากตัวแม่งใหญ่มากนะฮะเบิ่มเบิ่มนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วผมว่าผมให้ทั้งสอง
ใช่ใช่ใช่
deck เนี่ยทั้งเทพเมียกับเปรตเนี่ยมันอยู่ tier เดียวกันเลยนะแต่ถ้าเกิด run เขาได้เขาไม่ได้เมียมาที่สวนเลยถ้าเกิดได้เมียมาอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ
อืม อืม จะเล่นง่ายกว่านี้หน่อย
มันจะเล่นง่ายกว่านี้มันจะ flow กว่านี้มันจะสามารถหาทรัพยากรขึ้นมือใบ
แต่เมียมันก็หายากนะเพราะว่า
react อะไรเงี้ย 1ใน 50 อ่ะ
มันเป็นแค่โอลี่อ่ะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วเทพอ่ะมือแรกอ่ะเขาจะเก็บพวกความเจริญไว้เอาไว้จั่วเร่งแล้วก็
ใช่ใช่ แต่ตอนแรกผมไม่มีไง
ที่เหลือคือเปลี่ยนหมดเลยเพื่อ
ใช่ใช่
หาเมียขึ้นมาเพราะว่า
ต้องบอกพยายามเร่งหาเมียมากกว่าอะไรก็ได้
เอางี้ โอกาสในการขึ้นมือ ใน turn แรกเนี่ยมันมีทั้งหมด 20% เพราะว่าใน deck เนี่ยมีไพ่50ใบ
อืม
ถูกไหมสมมติว่า run จั่วมา5ใบแรกปุ๊บ run ไม่ได้เมีย
อืม
แล้ว run เปลี่ยนทั้งหมดเลยแล้วจั่วไปอีก5ใบเนี่ยนั่นคือ 20% ที่จะมีโอกาสได้เมียขึ้น
อ่า
นอกนั้นมันจะเป็นอย่างอื่น
อ่าโอเคเพราะว่าผมอาจจะยังไม่ชินเด็กเทพสักเท่าไหร่
ใช่
เพราะส่วนตัวผม เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นแบบเด็กซัดเลยแบบลงตีลงตีอย่างเงี้ยอ่ะไม่ค่อย
ขี้ขโมยเป็นคนขี้ขโมย
อ่ะชอบชอบแบบลำลำนิดนึง
ใช่ แล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ deck ใหม่ก็จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอา deck แปลกๆนะมาให้ดูความสามารถกันนะครับกับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็น deck ที่ไม่ซับซ้อนเหมือนเอาตัวใหญ่มาซัดกัน
ใช้คำว่าคลิปต่อไปเป็น deck ไม่แพง deck แบบ คนสามารถจับได้จับต้องได้คนทั่วไปจับต้องได้
ตอนนี้มี deck ไม่แพงด้วยหรือ
มีนี่
เด็กหมาแมวเหรอ
เพิ่งได้มา
เดี๋ยวผมเอามนุษย์หิมะมาเล่นด้วย มนุษย์หิมะ patch ใหม่ BT08
ห
ได้ทหารูหิมะเก่งๆมาประมาณหนึ่ง
ย ของผมมันมีอะไรมั่ง08เนี่ยมีหมาแมวดีๆป่ะ
ไม่มี โอเค วันนี้พวกเราสองคนไปแล้วครับผมฝากกด
สวัสดีครับ
Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิด มีอะไรที่เล่นผิดพลาดไปนะ พวกเราสองคนขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่าใหม่
มีก็ยังใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเราเล่นเล่น deck ใหม่เราก็ต้องมานั่งเรียนรู้มัน แต่ว่าเราลองมันพอสมควรแหละไม่ได้แบบมาใหม่กิ๊บแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบหลงหลงลืมลืมบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ๆใช่ใช่ บาง ต้องบอกบางเทคที่มันนอกเหนือการที่แบบไม่ได้เจอกันบ่อย อย่างผมแปะเนี่ยแล้วตีนะเราไม่เคยใช้กันไม่เคยเจอกัน ก็ถือว่าได้รู้กันไหมรู้กันพร้อมกันทุกคนนะ
โอเค แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็พยายามสอบถามจัดนะ มีคุณโอนะครับโอลิวันเจ้าของเพจโอลิวันเนี่ยเขาเป็นจัดด้วย แล้วเขาก็เป็นอาจารย์พวกเราแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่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 ว่าคนเก่งคนหนึ่ง
ใช่
คน
ก็คอยให้คำปรึกษานู่นนี่อะไรเงี้ย เราก็ เล่นตามที่เราเข้าใจก็ถือว่าเรามีความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามันยังมีความผิดพลาดอะไรอยู่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นจัด
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ